ถอดถุงเท้าเพื่อความสบายใจ กลางเดือนที่แล้วผู้เขียนเดินผ่านโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จะสอบคัดเลือกข้าราชการเข้าทำงานในกระทรวงหนึ่งมีผู้เข้าสอบหลายพันคนมีเสียงตามสายชี้แจงกฎระเบียบเป็นระยะมีประโยคหนึ่งที่ทำให้ประหลาดใจและนึกย้อนไปถึงภาพยนตร์หลายเรื่องว่าจินตนาการของผู้สร้างหนังกลายเป็นเรื่องจริงที่พบเห็นได้แล้วผู้ประกาศเสียงตามสายแจ้งให้ทุกคนถอดถุงเท้าและรองเท้าก่อนเข้าห้องสอบด้วยเหตุผลบางประการผู้เขียนขอทึกๆว่าทำเพื่อป้องกันการทุจริตในการสอบ ข่าวการทุจริตในการสอบมีให้เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หลายครั้งเช่นการซุกมือถือในกางเกงในนักเรียนพกโพยเข้าสอบแต่ถูกจับได้ข้อสอบเอนทรานรั่วหรือจับแก๊งโกงสอบที่ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับงานนี้โดยเฉพาะเป็นต้นไม่น่าเชื่อว่าการทุจริตในการสอบจะมีจริงทั้งที่เมืององค์ไทยเป็นเมืองพุทธทุกคนมีศีลชี้นำการดำรงชีวิตมีให้ออกนอกลู่นอกทางและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนี้อาจเป็นเพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้มนุษย์รู้จักใช้ประโยชน์ของไอทีแต่เป็นด้านมืดเช่นแอบใช้อุปกรณ์สื่อสารระหว่างผู้สอบด้วยกัน หรือผู้สอบกับบุคคลภายนอกเพื่อให้ได้คะแนนสอบสูงกว่าความสามารถจริงของตนเป็นความไม่ยุติธรรมที่ยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้ แค่ถอดถุงเท้าและรองเท้าอาจยังไม่พอที่จะทำให้ผู้เข้าสอบโดยรวมมั่นใจว่าการทุจริตจะไม่เกิดขึ้นเพราะอาจมีผู้แสวงหาโอกาสโดยมิชอบอีกจำนวนหนึ่งแอบใช้อุปกรณ์ช่วยสอบเช่นนาฬิกาพิเศษกล่องดินสอใส่เสื้อแขนยาวกระโปรงยาวหรือเครื่องประดับพิเศษเป็นต้น ถ้าเป็นไปได้ต้องกำหนดชุดสำหรับเข้าสอบที่ไม่ก่อให้ผู้คุมสอบเกิดความสงสัยและเป็นชุดที่เป็นมาตรฐานเช่นเสื้อคอกลมแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำไม่พกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่มีเครื่องประดับเช่นสร้อยคอต่างหูแหวนหรือกำไลเป็นต้น ถ้าให้สมบูรณ์ก็ควรมีเครื่องสแกนโลหะก่อนเข้าห้องสอบเพื่อป้องกันการถูกเอาเปรียบ ในสถาบันการศึกษาทุกระดับควรให้ความใส่ใจเรื่องนี้และส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีคุณธรรมศีลธรรมตั้งแต่ยังเป็นไม้อ่อนเพราะการพกโพยอาจทำให้เด็กบางคนได้เกรดเอแล้วไปเล่าประสบการณ์ความสำเร็จให้เพื่อนฟังเด็กที่ฟังก็อาจคิดว่าเป็นเส้นทางที่ง่ายกว่าบางครั้งถ้าผู้คุมสอบไม่เข้มงวดเด็กอาจใช้โทรศัพท์ถ่ายกระดาษคำตอบส่งให้เพื่อนเมื่อเพื่อนร่วมฉันเห็นเป็นตัวอย่างก็อาจคิดว่าเป็นพฤติกรรมที่ดีสำหรับการสอบในยุคนี้และอาจคิดเลยเถิดไปว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป เป็นต้น